สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมทันข่าวกับดิฉันเขมิกากุลไทยกันสักครู่ค่ะ สื่อทำเนียบงดตั้งฉายารัฐบาลอนุทิน เหตุเป็นรัฐบาลรักษาการ หลังนายกยุบสภา ผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลออกแถลงการคำชี้แจง เรื่องตั้งฉายารัฐบาล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีประจำปี 2568 ว่า ผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาล มีมติงดตั้งฉายารัฐบาล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำปี 2568 ตามธรรมเนียมปฏิบัติในช่วงปลายปี ที่ผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาล จะต้องตั้งฉายาของรัฐบาล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรี เพื่อสะท้อนการทำงานของคณะรัฐมนตรีในรอบปี แต่เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นรัฐบาลรักษาการ หลังจากนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎร ผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลจึงได้หารือกัน และพิจารณาตามหลักปฏิบัติที่เป็นธรรมเนียมยึดถือสืบต่อกันมาตั้งแต่เริ่มแรกว่าจะงดตั้งฉายารัฐบาลในกรณีที่รัฐบาลรักษาการภายหลังนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภา กรณีเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจนรัฐบาลทำงานยังไม่ครบปี กรณีรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจหรือรัฐประหาร และกรณีสถานการณ์บ้านเมืองอยู่ในภาวะไม่ปกติ และยังมีความเห็นว่าหากมีการตั้งฉายารัฐบาลอาจถูกนำไปขยายผลในทางการเมือง หรือนำไปเชื่อมโยงให้เกิดความขัดแย้ง ที่สถานีรถไฟโคกโพอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี สำนักมวลชนและกิจการพิเศษ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้ดำเนินการเคลื่อนย้ายของขวัญเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2569 เพื่อเตรียมนำไปมอบให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การดำเนินการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มเซ็นทรัลภายใต้กิจกรรม Million Gift Million Smile ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งต่อกำลังใจความสุขและรอยยิ้มให้แก่พี่น้องประชาชนและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ในการร่วมกันดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนทั้งนี้การเคลื่อนย้ายของขวัญเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างรอยยิ้ม เสริมสร้างกำลังใจ และเติมเต็มความสุขให้แก่เด็กๆในพื้นที่ อันเป็นการตอกย้ำความห่วงใย และความตั้งใจในการสร้างอนาคตที่ดีให้กับเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าผู้พิพากษาศาลรัฐบาลกลางมีคำวินิจฉัยว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐไม่ได้ใช้อำนาจเกินขอบเขตตามกฎหมายในการเรียกเก็บค่าธรรมเนียม 100,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับการยื่นคำร้องขอวีซ่า H-1B โดยคำตัดสินดังกล่าวถือเป็นชัยชนะของรัฐบาลทรัมป์ซึ่งช่วยหนุนยุทธศาสตร์ของรัฐบาลในการจำกัดการย้ายถิ่นฐานและกระตุ้นความต้องการแรงงานชาวอเมริกันแต่เป็นความพ่ายแพ้ของภาคธุรกิจซึ่งต้องแบกรับต้นทุนการจ้างงานที่เพิ่มสูงขึ้นและกระทบต่อบริษัทเทคโนโลยีสหรัฐที่ต้องพึ่งพาการจ้างแรงงานทักษะจากต่างประเทศอย่างไรก็ดีหอการค้าสหรัฐซึ่งเป็นตัวแทนของธุรกิจราว 300,000 แห่งและสมาคมมหาวิทยาลัยอเมริกาซึ่งเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยด้านการวิจัย 69 แห่งที่ยื่นฟ้องเพื่อขัดขวางมาตรการดังกล่าวของรัฐบาลทรัมป์ยังสามารถยื่นอุทธรณ์ได้
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บหนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
รับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา 10:30 น.สวัสดีค่ะ